อืม เอาละครับ ก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ ก็ วันนี้ อย่างที่บอกไปตอนคลิปก่อนว่าผมอยากจะ review Force of Will มาก แต่ผม อ้าว เฮ้ย ลืมแป๊บนึง โอเค พักพักพัก โอเค มาต่อตะกี้ ลืมเรียง deck ก็เลยเอากลับมาเรียงก่อน เดี๋ยว review ไม่ได้ อ่า Force of Will นะฮะ ก็ เป็นการ์ดแบบนี้ ผมว่าต้องรู้จัก อ่า คนทุกคนทุกคนหรือเปล่าวะ รู้จัก Magic ใช่ไหมฮะ Force of Will เป็นการ์ดที่วิธีเล่นคล้ายๆกันอยู่ แต่เป็นของญี่ปุ่น แต่ออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ค่อนข้างจะนิยมเล่นที่ทางตะวันตก ทางพวก ฝั่งยุโรปอะไรพวกนี้ พวกอเมริกาอังกฤษอะไรพวกนี้มั้ง รู้สึกจะเป็นอย่างนั้น แต่ต่างกับ Magic ตรงที่ว่าตัวเราจะมีอวตารอยู่ด้วย โอ้โห โอเค เดี๋ยวพูดถึงวิธีการเล่นในคลิปอื่น คลิปนี้ผมอยาก review deck ก็ deck ของผมนะฮะ เป็น deck อัศวินโต๊ะกลมนั่นเอง แต่เรามาเริ่มที่ ruler กันดีกว่า ruler เนี่ยก็คืออวตารของเรานะในการเล่น อารมณ์เหมือนว่าเราจะเป็นตัวละครเนี้ย อ่ะ นี่คือ ruler ของผม ก็คือซิลเวียนั่นเอง อ่า ซึ่งเอฟเฟกต์ทุกอย่างมันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนสามารถอ่านเข้าใจได้ มัน ง่ายต่อการเล่นด้วย มา อันนี้ก็ ตัว ruler เนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับตัว deck ฮะ แต่ถ้าเกี่ยวข้องก็จะดีกว่า แต่ว่าอย่างของผมเนี่ย ผมเล่น deck อัศวินโต๊ะกลม ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักคำว่าอัศวินโต๊ะกลมนะฮะ อ่า ถ้านึกไม่ออกก็ ผมจะยกตัวอย่าง อ่า อย่างราชาอัศวินโต๊ะกลมก็คือกษัตริย์อาเธอร์ ผู้ที่ครอบครองดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์นั่นเอง อันนี้คงจะรู้จักกันเนาะ ดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ อืม คิดว่ามันคงออกมาอยู่ในอนิเมะหรือในอะไรในชีวิตประจำวันก็น่าจะ ชีวิตประจำวันอะไม่มี พวกในอนิเมะหลายเรื่องก็คงมีอยู่แหละ Excalibur อะไรเงี้ย อ่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือน ตำนาน Excalibur ก็จะมีอัศวินอาเธอร์ อ่ะ ผมก็จะเล่น deck นี่เลย อัศวินโต๊ะกลม เฮ้ย ทำไมไม่ set auto focus เสียใจ อ่ะ auto ละ อ่า นี่อ่ะ ผมก็มีนี่อาร์เทเรีย เอ้ย ไม่ใช่อาร์เทเรีย อาร์เธอร์เพนดรากอน King of Round Table ก็คือราชาแห่งโต๊ะกลมนะฮะ ราชาแห่งอัศวินโต๊ะกลม ก็ใส่อยู่สองใบ เก่งมาก เก่งมาก แล้วก็มีแลนสล็อต อ่า หน้าตาของการ์ดมันจะดูคลับคล้ายคลับคากับเมจิก เนาะ แลนสล็อตก็คือมือขวาของ เออ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่รู้สึกเป็นมือขวาของอาร์เธอร์นะ อ่า แล้วมี มอร์เดรด อืม มอเรต เป็นผู้ทรยศ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่ดังมากฮะ เป็นเรียกว่าไงดี ยิ่งใหญ่มากในกลุ่มอัศวินโต๊ะกลมนะ ก็กาเวน เก่งมาก เอฟเฟกต์นี่ก็เก่งนะ คือทำให้การ์ดอัศวินโต๊ะกลมเราใบอื่นเนี่ยพลังบวกสองร้อย จริงๆเนี่ยกด pause แล้วอ่านได้เลยนะเนี่ย ก็อัศวินโต๊ะกลมทุกใบ ใบอื่นทุกใบอ่ะได้รับพลัง Attack กับ Defense บวกสองร้อย สองร้อยฮะ เออ ขอเถอะคนดู deck นี้อย่าเล่นตามนะ ไม่หมายถึงอย่าเล่น deck นี้ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโหล ชอบเล่นแบบไม่ค่อยมีคนเล่น แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดใน deck ผมฮะกาลาฮัต เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ ทุกครั้งที่ตี ฮิวห้าร้อย ฮิวเลือดห้าร้อย เกมนี้จะคล้ายๆกับยูกินะฮะ คือต้องตีเข้า life point อะไรอย่างนี้ แต่เอาการ์ดมาบล็อกได้ คือต้องตีให้ครบ สี่พัน นั่นเอง ฮิวเลือดห้าร้อย ใบนี้ก็สำคัญนะ ลงมาปุ๊บสามารถเปิด top ห้าใบ เพื่อหาอัศวินโต๊ะกลมหรือเลกาเลีย เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมือที่เหลือวางใต้กองฮะ ต่อไปก็เป็นทริสตัน คงรู้จักอันแหละ อืม จริงๆก็ พวก เอฟเฟกต์ Swiftness อ่า จริงๆ เอฟเฟกต์ ผมไม่พูดถึงดีไหมเนี่ย เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ทุกคนก็อ่านรู้เรื่องอยู่แล้วอะ เป็นภาษาหลักปะ ไม่ ต้องบอกว่าเป็นภาษาสามัญดิ ที่ควรจะรู้ ต่อไปก็ใส่สี่เลย ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมใส่สี่เหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้เก่งมาก แต่ถ้ามันเล่นกับแลนสล็อตก็ถือว่าใช้ได้ ก็คือ มาริส เฮกเตอร์ เดมาริส เมื่อลงมาบวกหนึ่งตัวพลังโจมตีบวกสี่ร้อยหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้ได้ ต่อไปเป็นตัวสามัญที่แบบคนอื่นอาจจะไม่ใส่หรือหรือแบบคนก็ใส่กันทั่วไปอ่ะ ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับอัศวินโต๊ะกลมนะ จะเป็นบิชอปเป็นเทมเพิลมังเอฟเฟกต์ก็ง่ายๆเลยนะเมื่อตัวนี้ลงมาในสนามฮิลเลือดสี่ร้อยอ่ะทำไมผมถึงแบบบอกว่าอารหัสสำคัญแค่ฮิวเลือดห้าร้อยอะไรพวกนี้ใช่ไหม มา เดี๋ยวก็ดูต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม อ่าใบนี้ต่อไปก็เอฟเฟกต์ใบนี้ก็สำคัญนะ บอกว่าให้ J หรือ Resonator อ่ะ งงอีก J กับ Resonator คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทำสอนเล่นแล้วกัน จริงๆ เล่นไม่ยากเลยเล่นง่ายมาก ก็บอกว่าให้เลือก J หรือ Resonator หนึ่งใบ ได้รับ สองร้อย สองร้อย ก็คือบวกพลังกับบวกบวก Attack กับบวก Defense สองร้อย แล้วก็ใน turn นั้น อ่า ไม่ใช่จนจบ turn เสร็จแล้วก็ heal เลือดสองร้อยอุ้ย heal เลือดอีกสองร้อยทำไมใส่ heal เยอะแยะคำตอบอยู่ที่ตรงนี้ฮะ นี่คือ key card ของ deck นี้ ไม่ใช่ของ deck นี้หรอก key card ของผมเลย อืม Gloria Castle Town เอฟเฟกต์ใบนี้ง่ายมาก เมื่อมี เมื่อได้รับ เมื่อมีการ gain life point อ่ะ ก็คือได้รับ life point เนี่ย เราสามารถเลือก Resonator หนึ่งใบ ได้รับ สามร้อย สามร้อย จนจบ turn แล้วก็ถ้าแปะใบนี้สองใบเนี่ย ก็จะบวก สามร้อย สามร้อย ได้สองตัว หรือจะเลือกตัวเดียวกันสองทีก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดดูสิฮะถ้าฮิวหนึ่งทีกระหัตตีปุ๊บ ผมแปะสี่ใบ ฮิวหนึ่งที โอ้โห เก่งมาก แต่ cost มันก็ไม่เยอะด้วย ต่อไปก็เป็นเหมือน spell สามัญนะฮะ ก็จ่ายสองลดหนึ่งตัวเจ็ดร้อยแล้วถ้าทำลายใบนั้นได้เอามันออกจากเกม อื้อหือขี้โกงอยู่ ต่อไปก็เป็น Demon Flame สาเหตุที่ตัวนี้มันต้องใส่เพราะว่ามันจ่ายแค่หนึ่ง แล้วก็ลดหนึ่งใบห้าร้อยหรือไม่ก็ใบถ้ามีใบไหนถูกลดพลังเนี่ย เราสามารถจ่ายอันนี้เพื่อทำลายมันได้เลย ก็เก่งมาก เก่งมากไหมเฉยๆอาจจะเก่งมาก แต่อันเนี้ยที่เก่งมากไอเนี้ยที่ขี้โกงมาก ถึงก็ต้องไปซื้อแยก ตัวนี้เอฟเฟกต์ยาวหน่อย บอกว่ายิง สี่ร้อย ใส่ทุกตัว ของฝั่งตรงข้าม หลังจากนั้น สามารถเอา Resonator ที่เป็นไฟ รวม cost กันไม่เกิน สาม คือมี cost สามหรือน้อยกว่าก็ได้ จากมือลงมาที่สนาม แล้วก็ได้รับ skill Swiftness ก็คือตีได้ทันที ปกติอันนี้ก็คืออารมณ์แบบเหมือนยูกิภาคแรกลงมาแล้วยังตีไม่ได้ครับ เอ๊ะ มีป่ะยูกิภาคแรกลงมาตีไม่ได้ ไม่ชัวร์ ก็คือลงมาการ์ดอันนี้ก็คือลงมาแล้วตีไม่ได้ ต้องรอ turn ต่อไปถึงจะตีได้ ก็คือจะไม่สามารถ swift ได้ อันนี้วิธีตีก็เหมือนกันนะ ก็คือต้อง rest การ์ดเพื่อตีเหมือน Vanguard หรือ rest card per box ก็ได้ โอ้โห อันนี้ขี้โกงมากใบนี้ ก็อันนี้ก็คือ deck อัศวินโต๊ะกลมของผมนะฮะ แล้วก็ใน deck เนี้ย ไอในสำหรับ Force of Will เนี่ย มันจะมีอีก deck หนึ่งที่เป็น deck หิน ก็คือเอาไว้จ่ายค่า cost เป็นหิน mana นั่นเอง ส่วนวิธีเล่นเดี๋ยวผมจะบอกอีกที ตอนนี้ผมก็ อ่ะ เดี๋ยวคนทักแน่ คนที่เล่นเป็นบอกว่าทำไมใส่หินเยอะ ตอนนี้ใส่ไปก่อนนะ จริงๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใส่ประมาณห้าใบถึงหกใบเอง แต่ใส่แบบผสมสีก็คือแดงขาวห้าใบเลย ซึ่งมันจะทำให้ผมเล่นได้สะดวกสบายขึ้นเยอะ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วกับ review Force of Will ที่ผมอยากทำโดยที่ไม่มีใครขอนะฮะ เป็นการ review แบบสั้นๆ สิบ นาที ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะ คนที่มาดูใหม่ๆ จะได้ขึ้น อ่า จะได้มีกำลังใจในการทำต่อ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้มาเสมอนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็รอติดตามกันดู ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดี สวัสดีครับ